สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะบรรยากาศยามแลงพ่อแม่พี่น้อง ขึ้นมาจากเกี่ยวข้าวเนาะ ทุกคนเบิ่งในแตนต่อยสาวสีมื้อนี้ค่ะ แดงนี่ก็นูขึ้นหน่อยนึงเนาะตอนแรกคิดว่าตามันจะตาบวมด้วยเนาะ เพิ่นบอกว่า อัน คันแบบแตนต่อยแล้วคันมันบ่บวมค่ะ เพิ่นบอกว่าเฒ่าแล้ว แต่ว่าคันมันต่อยแล้วนะตาบวมตาไข้หรือว่า มันบวมหั้นนะทุกคน มันจะเป็นยังเด็กน้อยอยู่เพิ่นว่าเนาะเพราะว่า ภูมิต้านทานเขามันน้อยเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ แต่ก็แสดงว่าเฮาเฒ่าแล้วทุกคนเลย บ่บวมเลยบวมน้อยเดียวนึง อ้าวมื้อนี้ก็ยามแลง หลานลงหนองแล้วสาวสีก็ ขึ้นจากเกี่ยวข้าวเนาะฮ้อนๆก็จะลงเล่นน้ำหนองคือกันได้ทุกคน เป็ดห่านก็ได้ โอ้โอ้ โอ้ ห่านได้สิเจ้า บรรยากาศยามแลง เป็ดไก่ก็เกลือแล้วสิเจ้าเอ้ยเพิ่นเกลือแล้ว ส่วนเฮาขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวมาหาอาบน้ำเลยทุกคนเนาะ ค่ำแล้วแต่ว่าจะลงอาบน้ำหนองเพอมันเย็นนะทุกคนบ่แม่นว่าอาบแล้วเลยทุกคนมันน้ำหนองมันก็จะขุ่นในน้อยหนึ่งเนาะ ขุ่นนี่แต่ว่า เฮาก็จะไปอาบอีกต่างหากอ้าวขึ้นแล้ว อ้าว อาบน้ำกันก่อน อาบน้ำกันก่อนอย่าเพิ่งขึ้น
มันอยู่
หมู่หาก็มากะ
นี่ละเขาจะใช้นี่
<laughs> เนาะ
นี่นี่ นี่นี่
อุตส่าห์มาอาบจะมาอาบเลยขึ้นป้าเลย
ใช่
ฉันอยากจะร้องไห้นะเนี่ย
ใช่นี่
ฉันจะร้องไห้แล้วนะเนี่ย
เขาเช็คเนี่ย
<laughs>
ก็นี่บอกพีมา
นี่ ร้านอาบถ่าเลยทุกคน
นี่บอกพีมา
ฮะ เกือบเฮียกระถิ่มเกือบเฮียกระถิ่มมาแล้ว เสร็จทุกคน
ไปเล่าหาเห็นเราหัวเกือบแล้วหัวเราไว้ยังตีเดียวยังหัวเรา
เอาเขาบอกว่าอย่างนี้มันต้องถอดมีแต่สีแดงสีเหลือง เบอร์ทุกคน ก่อนอื่นเขากะ จะมาแก้เสื้อผ้าก่อนเนาะ
นี่ตอนที่ไปส่ง
ก่อนอื่นเขาก็จะมาแก้มาถอดเสื้อผ้าก่อนเนาะ
เมื่อทะลุ ที่
สบายดี FC เลยว่าน้องเมย์
สบายดี
เกี่ยวข้าว ห่อนแล้วก็ อาบน้ำได้ทุกคนเนาะ
มือน่าจะได้เกี่ยวขับเป็นมือเลยเนาะ
ฮึบฮึบฮะ
มือน่าจะได้เกี่ยวขับเป็นมือ
เกี่ยวนะมึง
โอ้ my god
ผมก็เปียกหยองไม่ได้เกี่ยวเขา
นี่ฮะเอา นี่ฮะปั้นเต้นโมจิ
โดนแตนต่อยนะมันนี่เนาะ โอ้ยผมก็เปียกมาเลยมีแต่
แหวะมานะแม่
เหือเนาะเหือเปียกมาเลยพวกนี้ชุมจ้า
บ้าวนะบ้าวขี้จัด
ตนโตบ่เป็นแต่เอาได้ช่วงนี้
นี่นะบ้าวกาขี้จัดอีดีนะหมวยนะ
อาบน้ำหนองยามมื้อแลง ขึ้นจาก
เห็ดไรปุกปุอยู่
เกี่ยวข้าว
นี่นะบ้าวขี้จัดอีดีมาหาน้องหมวยนะ อยากขึ้นที่หลังก็บ่ได้เลย ขี้จัดอีดี
กว่าจะได้อาบพระเจ้าก็ขึ้นก่อนเลยเนาะ
ขี้จัดบ่ขี้จัดขี้จัด ขี้จัดนะหมวยนะขี้จัดเจ้าเก่งจะดำมั้งดำมั้งดำมั้ง ดำมั้ง ดำมั้งขี้จัดบ่ ขี้จัดบ่ เฮ้ย
โอ้
เทียม
ต้องอาบน้ำก่อนชุมเจ้า
ไม่มาใช้เชือก นี่นะเชือกจะมาให้สีดำไม่ค่อยใช้
หนึ่งสองสาม ลงไปลงไป
ไม่โดนไป
ลงไป
เขาใช้ของทีหลังแม่ เฮ้ย จะได้จะให้ว่าถึงยาวว่า
ลงมาลง ลงมา
ขอโทษเขาของทีหลังกันนะ
ถอดเสื้อกันถอดเสื้อกัน ป้าทุกคน อาบน้ำแล้ว ลอยน้ำนองแล้ว จนค่ำมึงเนี่ย ป้าเย็นแห้งดิ ตากแดดเบิดมือ มาอาบน้ำนองเนาะทุกคนมึงเนี่ยเย็นเย็นแต่ว่าเขาก็จะขึ้นอาบน้ำ สะอาดอีกเทื่อหนึ่งเนาะอันนี้เขามาลอยหลินเพราะแบบมันเย็นมันนั่นชื่อเนาะ อาบน้ำพูดก็เย็นคือกันแต่ว่า มันมาเล่นมันเย็นดีเนาะทุกคน ป้าเสียงแมงไม้แมงซ้อนจน แมงไม้แมงซ้อนจนห้องเจ้า ยังไม่ได้ขึ้นฮอดอันนั้นอยู่ โห ไฟโซลาร์เซลล์ก็จนเปิดเนาะยังไม่ได้ขึ้นฮอดเฮือนยังไม่ได้ขึ้นฮอดบ้านอยู่ โอ้ยห่านี่ก็เลย ห้องนี้อ่านอยู่นี่ ไฟโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ก็จนเปิด ขึ้นก้อนบัดนี้